สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Nuch Story นะคะ วันนี้นะคะนุชพาทุกคนนะคะมาล้างเท้าขอขมาพ่อแม่นะคะ ถ้าเกิดว่าเราทำถูกนะคะ วิธีนะคะทำในทุกๆเทศกาลอย่างเงี้ยค่ะรับรองว่าชีวิตเราจะดีขึ้นแน่นอนค่ะทำอะไรก็เจริญนะคะ เราเป็นความเชื่อในแบบนั้นนะคะ อันนี้นะคะเราได้มีโอกาสนะคะที่จะล้างเท้าขอขมาของแม่นะคะ เราก็เตรียมน้ำนะคะ น้ำนะคะ น้ำอบน้ำปรุงแล้วก็ใส่ดอกไม้นะคะ แล้วก็อธิษฐานนะคะ บอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะคะ ขององค์พระพุทธเจ้านะคะ ว่าเราเชื่ออะไรวันนี้นะคะ เราตั้งใจจะมาขอขมาขออโหสิกรรมจากคุณแม่นะคะ ขอองค์พระพุทธนะ จงบันดาลให้ลูกๆนะคะทำในสิ่งที่สำเร็จนะคะ โดยสมบูรณ์ด้วยเถิดนะคะ ตรงนี้นะคะเราก็สามารถที่จะ กล่าวนะคะ ขอเทพยดาทั้งหลายนะคะ เจ้าที่เจ้าทางนะคะ พระแม่ธรณี พระแม่คงคานะคะ พระแม่พระพายนะคะ พระแม่พระเพลิงนะคะ วันนี้เราเชื่ออะไรได้ตั้งใจที่จะทำพิธีขอขมาขออโหสิกรรมจากคุณแม่ ขอจงเป็นพยานให้เราด้วยเถิดนะคะ แล้วก็ล้างเท้าให้คุณแม่นะคะ แล้วก็ ทั้งล้างเท้าล้างมือ แล้วก็มอบพวงมาลัยให้นะคะ เราก็ ตั้งใจนะคะ เวลาเรานั้นก็อยากจะพูดอะไรก็ได้นะคะ ก็คือพูดกับคุณแม่นะคะ ในสิ่งต่างๆในชีวิตของเรานะคะ ที่ผ่านมาในอดีตนะคะ และในอนาคตทั้งกายก็ดีวาจาก็ดีใจก็ดีนะคะ ที่เราเนี่ยได้กระทำล่วงเกิน หรือทำให้พ่อแม่ไม่สบายใจนะคะ ลูกนะคะกราบขออโหสิกรรมในสิ่งนั้นด้วยนะคะ อยากพูดอีกอะไรอีกก็แล้วแต่เราเลยนะคะอันนี้ก็เป็น ความเรื่องส่วนตัวของเรานะคะ ก็สามารถกล่าวได้นะคะ หลังจากที่เรา นะคะล้างเท้านะคะ พูดไปจนเสร็จแล้วนะคะ เราก็อาจจะมีซองนะคะ มีซองนะคะ ใส่ให้พ่อให้แม่นะคะ เพื่อเป็นการต่อชีวิตให้เราทำมาหากินนะคะ เจริญรุ่งเรืองต่อไปนะคะ จากนั้นแล้วนะคะเราก็ เช็ดเท้านะคะ เช็ดเท้าให้แม่นะคะ ก็เช็ดเท้าให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็อธิษฐานจิตพร้อมพูดบอกสิ่งต่างๆอีกครั้งว่านะคะ พระแม่ธรณีเจ้าขา พระแม่คงคาเจ้าขานะคะ ลูกมาขอขมาลาโทษ ขอเป็นทิพยญาณนำความดีและกุศลผลบุญที่ลูกทำในครั้งนี้นะคะ ไปบอกปู่ยมราชและนายนิตยบาลให้ด้วยนะคะ ให้ช่วยจดบันทึกคุณงามความดีครั้งนี้ ที่ผ่านมาลูกจะเป็นยังไงก็แล้วแต่นะคะ ขอรับใช้กรรมแต่หลังจากนี้ไป ลูกกลับขอชีวิตใหม่นะคะ จากบุพการีนะคะ จากนั้นก็ก้มลงหมอบลงกราบนะคะ แล้วก็ ลูบเท้านะคะ เช็ดเท้าให้พ่อให้แม่นะคะ ก็เป็นอันเสร็จพิธีนะคะ ก็ นุชคิดว่าถ้าใครทำแบบนี้นะคะ ชีวิตเรานะคะ ก็จะเจริญรุ่งเรืองนะคะทำมาหากินขึ้นแน่นอนนะคะ ก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยหากถูกใจก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ